ตรวจสอบการทุจริต แต่ไม่มีหน้าที่ลงโทษนักการเมืองอย่างที่เคยปฏิบัติมา ประชาชนต้องมีส่วนร่วมในการตรวจสอบ ของภาคเอกชนการแก้ไขรัฐธรรมนูญนี่สำคัญต้องให้มันแก้ไขง่าย มาทุกวันนี้มันแก้ไขไม่ได้สวที่ไหนมันจะยกเลิกอำนาจตัวเอง ต้องยกเลิกการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยให้อำนาจสวมามีส่วนเกี่ยวข้อง และท้ายที่สุดนะครับบทเฉพาะกาลเนี่ยจะต้องยกเลิกให้มีบทเฉพาะกาลเท่าที่จำเป็นเท่านั้น บทเฉพาะกาลที่ไม่รับรองอำนาจคณะปฏิวัติรัฐประหารต้องยกเลิกทั้งหมด ประการสุดท้ายขอเวลาอีกนิดเดียวว่าเราต้องมีบทบัญญัติต้องปกป้องรักษาอธิปไตยประชาธิปไตยของพี่น้องประชาชน การปฏิวัติรัฐประหารคือกบฏ ไม่มีอายุความ เราต้องทำให้ได้ถ้าเราทำเช่นนี้ได้ผมเชื่อว่าจะต้องเป็นรัฐธรรมนูญของประชาชนที่แท้จริงครับพี่น้องครับ
ข้อ3ไฟเย็น
ครับผมขอบพระคุณมากครับพรรคเพื่อไทยนะฮะใช้เวลาได้ดีมากนะครับและต้องย้ำทุกคนนะครับว่าทุกคำพูดบนเวทีวันนี้คือพูดในนามตัวแทนของพรรคการเมืองและแน่นอนมันคือสัญญาประชาคมที่ฟังมาทุกพรรคตอนนี้ยังไม่มีใครบอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่มีปัญหาเลยนะครับทุกคนบอกว่ามีปัญหาทั้งหมดทุกคนบอกว่าจะต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับปี 60 นี้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าท่านที่อยู่บนเวทีนี้หนึ่งในนี้ต้องเป็นพรรครัฐบาลในครั้งหน้าแน่ๆเราจะได้เห็นคำพูดวันนี้ว่าจะเกิดขึ้นจริงไหมหลังจากการเลือกตั้งครั้งต่อไปนะครับและท่านสุดท้ายนะฮะหล่อที่สุดและรอนานที่สุดนะครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณสุดท้ายครับสิบเอกณรงค์ชัยอินทรกวีหมู่อาร์มครับจากพรรคเสรีรวมไทยฮะ เอาไม่ดังซะด้วยนะฮะโอ้โห เดี๋ยวขออนุญาต ทดสอบ
ครับกับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อยู่ที่นี่อยู่ทางบ้านทุกท่านนะครับสื่อมวลชน ผมรู้สึกว่า ผมดีใจยังบอกไม่ถูกนะครับที่ได้มาในนามตัวแทนพรรคเสรีรวมไทย แต่มันติดไปนิดนึงตรงนี้ว่าพอหยิบไมค์ทีไรรู้สึกว่าอยากจะเป็นนักต่อสู้ขึ้นมาเหมือนตอนที่ผมเป็นนักปราศัยนะครับอยากต่อสู้กับทหารต่อสู้กับไอ้พริกแดงนะครับแต่ปรากฏว่าวันนี้ผมทำไม่ได้ ต้องตอบในฐานะสมาชิกพรรคและเป็นตัวแทนของผู้บริหารพรรคเสรีรวมไทย เป็นอันปรากฏว่าผมยืนยันคำว่ารัฐธรรมนูญปี 60 มีปัญหา ใครจะบอกว่าไม่มีปัญหาผมไม่เชื่อเป็นรัฐธรรมนูญที่ลิดรอนสิทธิเสรีภาพของประชาชนมากที่สุดในประวัติศาสตร์ เป็นรัฐธรรมนูญที่เขียนขึ้นมาเอาใช้มือเขียนนะครับแต่เอาตีนลบคือไม่สามารถใช้ได้จริงเลย เพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญฉบับปี 60 นี้จะต้องยกเลิกทั้งหมดนะครับ อันนี้ผมตอบแทนในนามของตัวแทนพรรคเสรีรวมไทยนะครับแต่ ขอกราบความเมตตาจากพี่น้องประชาชนช่วยให้เข้าใจในฐานะจุดยืนของพรรคเสรีรวมไทยนิดนึงว่า เราจะไม่แตะในหมวดที่2แต่จะมีการแก้ไข จากการดำเนินคดีผู้ถูกดำเนินคดีในกรณีมาตรา112ไม่ใช่ใครก็ได้ อยู่ตรงไหนก็ได้ที่จะมาฟ้องร้องแจ้งความกับผู้ที่ถูกกล่าวหาในคดีนี้ เพราะไม่เช่นนั้นแล้วมันจะเป็นการผลักภาระให้น้องๆเหล่านั้น ให้คนรุ่นใหม่ ได้ต่อสู้ดิ้นรนด้วยตัวเองกฎหมายไหนมีปัญหาเราต้องแก้ครับเราต้องยกเลิก เราจะไม่มีการปล่อยทิ้งไว้ ในการปล่อยทิ้งไว้เนี่ยมันเป็นการสร้างปัญหา ทิ้งปัญหาเก่านะครับ สร้างปัญหาใหม่เหมือนประยุทธ์เนี่ยผมไม่อยากจะเป็นเดี่ยว13เนาะ เวลาน้อยด้วย พอเสร็จปุ๊บนะครับ แน่นอน112มีการแก้116ก็ต้องมีการแก้ในหลายๆมาตราที่เราออกมาเรียกร้องเราถูกจำกัดสิทธิและเสรีภาพมีการนำพรบพลกมาบังคับใช้ได้ดีมีประสิทธิภาพมากกว่ารัฐธรรมนูญเท่ากับว่ารัฐธรรมนูญไม่ศักดิ์สิทธิ์ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องยกเลิก แต่ขออย่างเดียว ในนโยบายของพรรคเราคือเราจะไม่แตะในหมวดที่2แต่เราจะมีการแก้ไขการดำเนินคดีในส่วนของมาตรา 112 เพราะเรายังมีความเป็นห่วงต่อเยาวชนนิสิตนักศึกษาที่ออกมาต่อสู้และปกป้องเรียกร้องสิทธิ์ให้กับประชาชน ยืนยันครับจุดยืนของเราชัดเจนรัฐธรรมนูญทุกมาตราสิ่งใดอะไรก็ตามที่ประชาชนในประเทศไทยได้ประโยชน์มากที่สุดเสรีรวมไทยจะทำครับ ไม่ว่าหมาตัวไหนจะขวางเสรีรวมไทยก็จะทำครับ แนวทางในการแก้ไขของผมที่จะมีนะครับในการ แก้รัฐธรรมนูญนั้น เสียงผมไม่รับฟังจากใครแล้วครับครั้งหนึ่งผมก็เคยเรียกร้องจากสสร เรียกร้องจากที่นู่นที่นี่เรียกร้องจากรัฐสภา แต่แนวทางแก้ไขที่แท้จริงทั้งหมดจะต้องมาจากประชาชนในประเทศเท่านั้นครับเพราะประชาชนในประเทศมีอำนาจสูงสุดที่สุด จะไม่มีใครมาทัดทานอำนาจของประชาชนได้ นี่คือแนวทางการแก้ไขโดยการจัดตั้งตัวแทนระดับจังหวัดระดับภูมิภาครับฟังข้อเสนอแนะหรือจะทำประชามติอะไรขึ้นมาเสนอมาตามลำดับ อย่างเช่นที่ในรัฐสภามีการแก้ไข